อ่ะ โอเคครับผมก็สวัสดี FC ชาวว่าวนะครับแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านนะครับก็วันนี้นะครับอยู่กับผมทอน Arter นะ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็คลิปนี้เนี่ย จะพามาดูนะครับรีวิวธนูนะครับอันนี้เนี่ยลูกค้าสั่งมา150นะครับแต่ว่าไม้ผมเนี่ยมันมีแค่147นะไม่ว่ากันเนาะหายไป3เส้นนะครับ อ่ะ น่าจะได้แหละนะเนาะ โอเคนะครับอันนี้เป็นธนู147เส้นนะครับ ก็เป็นงาน ใบพลาสติกนะครับเป็นใบแข็งนะ บางแข็งบางนะ บางแข็งนะครับอันนี้ผม แต่งรูดออกเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นหัวขี้ผึ้งนะเป็นแบบพับมัดนะครับ อันนี้เป็นหัวขี้ผึ้งแท้นะเป็นแบบพับมัดนะครับ อันนี้จะมารีวิวนะลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบ ฟังค้างคืนนะครับเน้นแบบไม่ต้องฟ้าผ่าหรืออะไรที่มันขาดง่ายนะอันนี้ก็แบบ ค้างคืนได้ดูฟังเรื่อยๆนะเป็นใบเต็มนะเป็นใบเต็ม ความยาวเนี่ยผมมี2ระดับนะก็คือระดับแรกเนี่ยเป็นใบนี้แหละเป็นของใบนี้นะครับความยาวอยู่ที่28เซนนะเขานะเป็นเบอร์9 3เส้นนะ ไข่เกลียวนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ปกติเสียงแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะ โอเคนะครับ เสียงประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นใบแรกนะที่ผมให้ไปนะครับ เป็นใบตามสั่งนะใบตามสั่ง แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะเปลี่ยนใบนะครับ อีกใบหนึ่งเนี่ยจะเป็นใบที่ ผมแถมให้นะก็ใครที่สั่งนะ1คันเนี่ยผมจะแถมให้2ใบนะจะให้ไปไม่แถมให้2ใบดิจะให้ไป2ใบนะก็คือใบสั่งใบหนึ่งนะแล้วก็ตามสไตล์ผมใบหนึ่งนะครับ ใบนี้เนี่ยเป็นใบที่ผมทำแถมให้ เป็นสไตล์ ของผมเองนะครับ คือสไตล์ผมเนี่ยผมจะทำตามความเหมาะสมของคันนะ ก็คือจะ ตามความเหมาะสมผมจะพูดยังไงดีนะครับ ประมาณว่าเหมือนคันเนี้ยมันควรใช้ใบเท่าไหร่นะครับควรใช้ขนาด สักเท่าไหร่นะครับมันถึงจะเหมาะนะครับต่อการไล่เสียง ให้มันครบให้มันไหลลื่นนะครับ ฟังยาวเหมือนกันนะครับ แล้วแต่สไตล์ชอบนะ เดี๋ยวขออนุญาตมัดนะครับ สักแป๊บหนึ่ง ใบที่สองเนี่ยจะเป็นใบ10 มิลนะครับ ใบจะเล็กลงมานะครับแล้วก็ใบยาวขึ้น แต่ว่าผมชอบใบสองมากกว่านะเพราะว่ามันเป็นสไตล์ผม <laughs> คือมันเป็นความเหมาะสมของใบนะครับ นี่ ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันนะครับ ใบที่สองนะครับ เราเอาออกนะข้างละ1 มิล นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผม mark เห็นไหมเห็นระยะห่างไหมอันนี้คือความยาวของใบนะที่เพิ่มขึ้นนะครับ ที่เพิ่มขึ้นประมาณ1 นิ้วมั้งข้างละ1 นิ้ว นะครับ เดี๋ยวมาฟังใบนี้ดูนะครับ ใบนี้เนี่ยผมว่าผมชอบนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าชอบทำไมยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เห็นข้อแตกต่างไหมนะ มันถ้าใครฟังนะจะรู้นะครับ ใบนี้เนี่ย มันเป็นขนาดที่ผมทำนะครับให้มันเหมาะสมกับคันนะครับ คือเราจะมาสั่งว่าอยากได้ใบเต็มหรือ แบบไหนเนี่ยถ้าสั่งเนี่ย มันก็จะได้ตามสั่งแต่ถ้าอยากได้แบบใบที่มันครบเครื่องนะครับ ก็จะเป็นใบที่ผมรู้สึกว่าผมทำนะครับ ประมาณนี้ มันเข้ากับคันขนาดนี้นะครับ อันนี้คือความเหมาะสมนะครับ เสียงที่ได้มันคือเสียงมันจะครบกว่านะครับ ใบแรกเสียงสูงจะไม่มีนะครับ เสียงสูงจะไม่มี มันจะดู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 มันจะฟังแบบนุ่มหู แต่อันเนี้ยมันจะมีลูกเติร์ดขึ้นเสียงสูงด้วยนะครับ มันจะดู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 เตอดูดู ไล่ลงมานะครับ คือเสียงมันจะเยอะขึ้นนะครับ มันคือความเหมาะสมนะของ ใบนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ อันนี้คือคันเดียวกันเลยนะโก่งเท่ากันคันเดียวกันนะครับ ใบใช้ชนิดเดียวกันนะครับ ต่างกันแค่ขนาดใบนะครับ แค่นั้นเลยกับความยาวใบ รอบหมุนนะครับ นิดหน่อย อ่ะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ